ผมเนี่ยก็ผมคิดว่า มันจะต้องมีแน่ๆสักวันหนึ่ง
เอาล่ะ
แต่คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
ของพี่เกดนี่สีทองไหมคะ
สีทองเลย
คืออะไรวะ
อ๋อ ร่างทองร่างทอง
เป็นร่างทอง
ร้านทอง ร้านทองแต่ไม่ล่างทอง
ละ อ๋อ
ก็คิดว่าในอนาคตคงจะมี
อ่า
ว่าทุกวันนี้คือเวลาที่เราจะต้องถ่ายรูปที่แบบเป็นซิกแพคแบบนั้นคือมันจะต้องมีการควบคุมอาหารมาเกี่ยวข้องแต่ว่าช่วงนี้ผมแบบ ทั้งวิ่งทั้งเข้ายิมอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เน้นให้ตัวเอง lean ก็จะต้องแบบก็กินเยอะเป็นปกติแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยเพื่อเพิ่ม performance ให้กับตัวเอง
อ่า
ไม่ได้เอา lean อะไรเงี้ย
เห็นพี่บอยเขามีแล้วอยากจะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้
ก็จริงๆกับบอยเนี่ยเห็นพัฒนาการเขาตลอดผมก็นับถือเขามากเลยนะเพราะว่าหลังๆก็แบบมาเตะบอลกับผมด้วยจากปกติไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ย
ติดอะไรอ่ะ
แล้วเขาไม่เมื่อก่อนตอนที่
แป๊บนึงพี่กวางเด็กข้างบ้านเหรอเนี่ย
<laughs> เราก็ชง ไม่หมายถึงเมื่อก่อนตอนที่บอยเขายังไม่ได้เข้าโปรแกรมอ่ะ
อ๋อ
เขาอาจจะไม่ได้มาแต่พอเขาเข้าโปรแกรมปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายที่มากขึ้นแล้วก็คุมอาหารที่มากขึ้นอะไรเงี้ยหลังๆก็มาเตะบอลก็ดูฟิตขึ้นดูแบบ
อ่าใช่ อืม
ดูผอมลงอะไรแบบนี้ใช่
อืมเขาบอกว่าช่วงนี้การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาด้วยอายุ
เขาพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็คือหลังๆมา ไม่เพราะว่าหลังๆมานี่ก็ลงชื่อเตะบอลตลอด
อ่า
แล้วก็เรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้ดูเขาจะเป๊ะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อ่า
เขาอยากจะเป็นวัย40ที่ดีที่สุด
ใช่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะอยากรักษาสิ่งที่ทำไว้ให้ได้นาน
อืมหรือเขามีอะไรแอบหรือเขามีอะไรแอบแฝงไหมว่าเขาจะต้องเตรียมตัวทำอะไรหรือเปล่า
เราต้องเห็น
ๆเอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะถามเรื่องแต่งงานเหรออะไรนะ
เอ้ย
ผมไม่รู้
อย่า เลิกลักแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นพี่เกด
ก็ถ้ามีโอกาสน่าจะสักวันน่าจะได้เห็นครับ
อ่า
เราจะเดินตามสายใครสายอเล็กหรือสายไอ้บอย
อเล็กเขาสายเจ้าเนื้อแล้ว
อเล็กเขาบอก
เออ
นะ
อเล็กเขาแบบตัวใหญ่ไง
เขาเป็นสายเขาบอกว่าเขาจะไปสาย
เจ้าเนื้อเขาเป็นเจ้าเนื้อเขาบอกว่า
แซ่บ
หนุบหนับ
ผมเป็นสายบอย
อ่
อ่า
แบบลีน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 แต่ว่าเดี๋ยวไว้ในอนาคต
า
อ่าทิ้งอเล็กไว้คนเดียวเลยเหรอ
อุ้ย
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องตามมาคนนั้นเขา
สายนั้นอ่ะ อ่า
เล่นกีฬาเขาแข็งแรงอยู่แล้วถ้าเขาแบบ ก็เขาทำรายการอาหารไงเขาเลยต้องแบบกินตลอดเวลา
อ่า
กินตลอดอะคนนั้นอะกินเก่งเหลือเกินใช่
<laughs> เขา enjoy เนาะ
enjoy ก็เดี๋ยวสักวันถ้าเกิดเขาจะทำเขาทำได้อยู่แล้ว
อืมจริงๆพี่เกรทหนักใจไหมด้วยความที่ถ้ามันต้องเข้าคอร์สมันจะต้องอดนู่นอดนี่
ใช่ใช่
2 เดือน3 เดือนเลย
มันต้องคุม
พูดกันตรงๆไม่หนักใจเลยเพราะผมเป็นคนกินง่ายคือผมเป็นคน คือกินแบบ
healthy อยู่แล้ว
healthy ใช่ใช่เป็นคนกิน healthy อยู่แล้วแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดกินในปริมาณเท่านั้นอ่ะ ผมจะไม่มีแรงที่จะไปซ้อมวิ่งจะไม่มีแรงที่จะไปเล่น weight หรือเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาที่ตัวเองมีความสุขใช่แต่ก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยตลอดเวลาใช่ครับ
อ่ะถามถึงอาการเอ็นร้อยหวายที่ไปรักษาอยู่
ประมาณนั้น อ๋อใช่
ไปเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็จริงๆเริ่มตอนเนี้ยก็คือเจ็บเอ็นร้อยหวายแบบเรื้อรังหน่อยเพราะว่าจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงก่อนงานฟุตบอลช่องนิดนึงก็มีทั้ง เตะฟุตบอลแล้วก็วิ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปหมดแล้วแล้วก็เราก็ออกกำลังกายเยอะเรียกว่าพักผ่อนน้อยดีกว่าแล้วก็ใช้ร่างกายเยอะจนมันส่งผลกระทบกับเอ็นร้อยหวายสิ่งที่เราเคยเป็นมานานแล้วมันก็เลยเรื้อรังตอนนี้ก็เลยแบบ พยายามรักษาแล้วก็ train ความแข็งแรงให้มันมากขึ้น
มันต้อง
เป็นที่ตรงจุดไหนนะพี่
ตรงเอ็นร้อยหวายครับ
อ๋อข้อ
ใช่ใช่ใช่ข้อด้านเท้าซ้ายครับ
มันจะหนักได้มากกว่านี้ไหมอะครับ
แล้วจริงๆมัน
คือตอนนี้ก็ออกกำลังกายไม่ให้หักโหมไม่ให้มันหนักมากแล้วก็ต้องไปรักษาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับสปอร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยก็น่าจะได้เพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเอง
แล้วการเตะฟุตบอลมันไม่มีผลต่อข้อ
ก็ด้วยความที่เตะฟุตบอลด้วยครับแล้วก็ ซ้อมวิ่งด้วยอ่ะพอมันหนักเกินไปจนแบบเราพักผ่อนไม่เพียงพอกับสิ่งที่เราใช้อ่ะมันก็เลยเจ็บตอนนี้ก็เลยต้องค่อยๆกระเถิบความหนักให้มันไม่หนักจนเกินไปใช่เหมือนเพื่อฟื้นฟูเขา
แต่ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดครับใช่
จริงๆจริงๆหมอเขาบอกมีโอกาสหาย100%ไหมครับหรือว่ากลัวมันจะเรื้อรัง
จริงๆหาย100%แน่นอนครับแต่ว่าเพียงแค่ต้องใจเย็นต้องใช้เวลาเพราะบางครั้งพอแบบเราจะรู้สึกว่าพอเราเล่นกีฬารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นแล้วนะพอมันดีขึ้นแล้วนะถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันหนักมากเกินไปอีกอะการรักษาที่มันกำลังจะหายอะ มันจะกลับย้อนไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากอย่างหนึ่ง
อืม อืมนอกจากกีฬาไม่มีปัญหาแล้วกิจกรรมอื่นมันมีปัญหาไหมครับ
ใช้เวลา
กิจกรรมอื่นไม่ค่อยได้ใช้ข้อเท้าเท่าไหร่
อ่าใช้อะไรครับ
อะไรเงี้ยอาทิเช่น
เอออาทิเช่น
อาทิเช่นอาทิเช่น
อะไรอะ อะไรอะ
เอ้าก็เล่นก่อน
ซิทอัพ
ไม่ไงก็แบบ
เริ่มเลยเออ
ซิทอัพหรือว่า
เออ
ถ่าย
ยกอันเนี้ย
สควอตเออ
ละครอะไร
ก็เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ข้อเท้า
อ่า
ออกอีเวนต์
ออกอีเวนต์ร้องเพลงเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้ข้อเท้า
เออ เออ ใช่
แล้วต้องใช้ระยะเวลารักษานานไหมคะกว่าจะมัน100%
ถ้าเอาจริงเลยก็ประมาณนับจากนี้ไปก็จะน่าอีกจะประมาณ2เดือน
อืม
ใช่แต่ก็จะเห็นออกกำลังกายเบาๆไปเรื่อย
ใช้รัก ด้วยอะไรคะรักษา
ๆก็ไปตอนนี้ไปรักษาที่หมอเมย์อยู่ครับใช้เขาเรียกว่าใช้ shock wave
อืม
เป็นคลื่นเหมือนเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ใช่
วิทยาศาสตร์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะถามถึงเรื่อง
ให้อะไร ให้อะไรลูกแจ็ค
อะไรนะ
ลูกแจ็ครับขวัญหลาน
ก่อนหลานอะไรเงี้ย
น้องคากิ
อ๋อเมื่อวานมันก็ FaceTime มาหาผมนะ
ทวงอะไรทวงอะไร
อันนี้คือมาอวดหลานหรือมาทวง
โดนว่ายังไง
คือแจ็คเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเลยไอ้แจ็คถ้ามัน FaceTime มาเนี่ย
เออ
ผมต้องให้ทุกอย่างพร้อมที่จะคุย
น่ากลัว
เออ
เพราะมันชอบแอบอัด
เหรอ
มันชอบอัดแล้วไม่บอก
อ่า
เมื่อวานผมก็นอนทำหน้าอยู่แล้วมันก็โทรมาแบบ ยังไม่รับดีกว่า วิดีโอคอลมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
จะ
แสดงว่าเราเคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่ได้รับสายอะคะ
พลาด 2-3 ครั้งแล้ว
แล้วเราทำอะไรทำไมเราถึงพลาด
ไม่ได้พลาดก็ถามก่อนมึงอัดปะเนี่ยมึงอัดปะเนี่ยอะไร
อ่
เออ
เงี้ยผมก็ต้องถามก่อนขอโทษนะครับมึงอัดปะเนี่ยแล้วแจ็คบอกเปล่าพี่เปล่าพี่พูดได้เลยผมแบบอะไรเงี้ย
า
อ่า
ตอนแรกผมก็เชื่อ มันบอก <laughs> อัดเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยแต่หลังมาก็คุยกับแจ็คต้อง
อืม
safe safe แล้วมึงอัดป่ะกูถามจริงอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่าแล้วโดนล่าสุดโดนขออะไรคะ
จุดประสงค์ที่เขา FaceTime มาคืออะไรอะคะคิดว่า
แล้วจริงๆเขาจะอวดลูก
อ่า
อืม
เขาดูบริสุทธิ์ใจด้วยนะแบบไม่ทวงไม่อะไรเลย
สัมผัสได้ยังไงว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
สัมผัสได้จากน้ำเสียง
แต่เหมือนเขาเหมือนจะสะกิดให้รู้ว่าแบบ
คอแล้วนะ
เออ
มาแล้วนะ
ลูกมาแล้วนะ
แบบมาแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
คือไม่ได้ทวงแบบชัดเจนอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบสะกิดสะกิดพี่
ให้ลูกกดดัน
ผมนะผมนะมีลูกแบบเหมือนที่พี่เคยบอกไว้ไง
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามีเซนส์ใช่ไหมมาแล้วเนี้ยตรงแล้ว
มี sense เหมือนแบบมาสะกิดว่าผมอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็มีลูกแล้วนะ
อ่า อ่าแล้วเขาเลือกถูกคนยังไงลูกร้านทอง
ร้านทองด้วย
เออ
แต่เขาก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมเจ้าหนึ่งเหมือนกันคนนี้แต่ก่อนที่จะให้โชว์ลูกก็โชว์แม่ก่อนเลยให้ผมสวัสดีแม่เขาก่อน
อ่า แล้วในใจเรา
บอกให้ดูน้องคากิใช่ป่ะแพนกล้องไปทางแม่
เออ
แล้วในใจเราจะซื้ออะไรให้ระหว่างทองกับแพมเพิร์ส
น่าจะเป็นเอาจริงผมก็อยากให้ทองนะ
อ่า
สำหรับแจ็ค
อ่า
สำหรับแจ็ค
รู้แล้วนะ
พยาน
อัดไว้แล้วแต่ไม่อัดไม่เต็ม
ไม่เป็นไรยังไม่ได้บอกน้ำหนัก
แต่ยังเมื่อไหร่ยังไม่รู้รอ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเจอตัวก่อน
อ่า
อืมพอเห็นลูกแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ไม่เสียชื่อพี่เกดแน่นอน
ไม่เสียชื่อแน่นอนครับ
พอเห็นลูกเขาแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เกด
น่ารักนะน่ารักมากน่ารักมากเห็นแบบเห็นภรรยาเขาเห็นตัวเขาใน part ที่ มีลูกอ่ะ เอาจริงผมกับแจ็คก็คือเหมือนทำงานกันมานานแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าแบบ รู้สึกดีใจกับเขาอ่ะ เห็นเขายิ้มเห็นเขาคุยกับผมแล้วแบบเขาทำนู่นนี่นั่นอยู่ แบบต้องจัดของจัดอะไรอยู่กับภรรยาและลูกกับแม่เขาอะไรเงี้ยดูเขามีความสุข
เห็น moment ความเป็นคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ดีใจกับเขาจริง
อยากมีไหม
มีบ้างไหม
อุ้ย
ๆว่าแล้วว่าแล้ว
นี่
ปูมาขนาดเนี้ย
มาแล้วอ่ะ
พูดขนาดจริงๆเหมือนจะจบแล้วด้วยนะเมื่อกี้
เออ เออ
นุ่นพูด
ได้ต่อ
ยังครับยัง ใช่ใช่
ยังคือยังไม่มีลูกยังไม่มี
ยังไม่เมีย
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิด
เออ
เลี้ยงแมวอยู่
ลองคิดนิดนึงคิดนิดนึง
เดี๋ยวคิดเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
เออ
คนเยอะเหลือเกินเลยวันนี้
เออ
แป๊บนึงเราจะกังวลอะไรเนี่ยแล้วก็ทำไมต้อง
เออ
อะไรเรื่อง
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่
เราดูผิดปกติ
ไม่ได้มีเรื่องอะไร
เราดูเหมือนมีอะไร
มีพิรุธมาก
เหมือนมีอะไรจะบอก
วันนี้อะไรอยากจะบอกมีแฟนแล้วหรือว่ามีความรักหรือมียังไง
เออ เออ
ไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่โปรโมทละครมายังไม่เคยเจอขนาดนี้ไงเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่เฉย
เออ เออ
บอกอะไรให้นะ
แต่พี่เกดดูมีพิรุธไง
ไม่มีงานวันเนี้ย
เออ
นี่ก็ไม่อ๋อ
ไม่ ไม่เลิกรักนะไม่เลิกรักนะ
ไม่มีงานใช่ไหมไม่มีเหมือนกัน
เลิศ
โอเค
โอเค
เอาจะขายงานเหรอ
ได้เลยครับ
ขายงานเลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
จบดี
ดีจบสวย
จบดี
จบดี